สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะมาสอนวิธีการทำ Transition นะครับ โดยเราจะสร้าง Transition เองนะครับ แบบที่ยูทูบเบอร์นะครับ หรือว่าในรายการทีวีนะชอบใช้กันนะครับ เราจะสอนวิธีการสร้าง Transition เองครับ แบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่เครื่องมือ Pen Tool นะครับ เครื่องมือ Pen Tool ที่เป็น ปากกานะครับ แล้วเนี่ยให้เรากด คลิกซ้ายค้างนะครับ มันจะมีสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะครับ ให้เราเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการวาดนะครับ นะวาด โอเคไหมครับ วาดแบบนี้ไปเลย พอวาดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอาลงมานิดนึง จะได้เห็นชัดนะครับ ตรงนี้ก็ย่อขนาดฟิกให้เหลือแค่สัก ยี่สิบห้า ก็พอนะครับ แล้วก็มันจะปรับได้เห็นไหมครับ มันจะปรับได้ ก็ย่อได้ขนาดได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ พอเสร็จแล้วก็ไปที่ พอวาดเสร็จแล้วเนี่ย เราให้เราไปที่กราฟิกนะครับ เนี่ยกราฟิกนะครับ ก็จะเป็นตัวปรับ คราวนี้รอนิดนึงนะครับ เวลามาเราเลือกมากราฟิกมันจะช้านิดนึงอ่ะ พอไปเลือกกราฟิกแล้วเนี่ย มันก็จะมีเครื่องมือที่แตกต่างจาก เครื่องมืออื่นนะครับ อ่า อย่าเพิ่งไปสับสนงงนะครับ พอเลือกกราฟิกมันจะเป็นมาที่ตัวเบลนะครับ ให้เราคลิกไปที่รูปภาพหนึ่งที มันจะเลื่อนมาที่ edit อ่า ตรงนี้ครับ คราวนี้มันก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีปรับตำแหน่งครับ ตรงกลาง นี่ครับ กดสองปุ่มนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่สี อยู่ที่ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ก็ เลือกสีไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสโตรกนะครับ ก็คือตัวขอบเนี่ย ตัวสโตรก เราก็เป็น shadow ก็คือเงานะครับ เดี๋ยวผมใส่ fill ไปก่อนนะ แล้วปรับให้เป็นกึ่งกลางนะครับ เมื่อเราเลือกสีที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาที่ Effect Control นะครับ พอมาที่ Effect Control เนี่ยจะมีคำว่า Shape นะครับ Shape นี่ครับ ก็จะมีเครื่องมือ สีนะครับ ที่เราทำเอาไว้นะครับ คราวนี้เราต้องมาคำนึงถึงก่อนนะครับ ว่าเราจะทำเป็น Transition เนี่ย จะให้สีส้มๆเนี่ย หรือสีหลายๆสีเนี่ยวิ่งไปทางไหนนะครับ เปลี่ยนฉากวิ่งปุ๊บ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 เปลี่ยนไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะให้มันเปลี่ยนจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายบนมาล่างล่างมาบนเฉียงเฉียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เดี๋ยว เราเอาไว้ข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็ลดลงมานะครับเหลือสักศูนย์ ศูนย์ไม่พอนะครับต้องลบ แปดร้อย ลบไปเรื่อยๆนะครับให้มันอยู่ข้างนอก เห็นไหมครับก็อยู่ข้างนอกแล้ว เสร็จแล้วเราก็กด position นะครับที่เป็นรูปอ่าเหมือนนาฬิกาครับ คลิกเข้าไปก็จะเป็น timer เป็นนับเวลาครับนับเวลาให้มันวิ่ง จากซ้ายไปขวาประมาณนี้ครับ คราวนี้เราก็มาตั้งเวลานะครับ คลิกไปที่รอบหนึ่งครับ position นะครับที่นาฬิกาเป็นตัว animation นะครับสร้างตัวภาพเคลื่อนไหวขึ้นมานะครับ คราวนี้เราจะบอกว่าให้ สี่เหลี่ยมสีส้มเมื่อกี้วิ่งมาตัดฉาก position เนี่ย สักกี่วินาทีนะครับ เราอาจจะใช้เวลาสัก สองวินาทีเพื่อวิ่งมาตัดฉากตรงนี้พลึบนะครับ หรือสองวินาทีอาจจะนานไปนะฮะอาจจะแค่วินาทีเดียวก็พอนะครับ เพื่อตัดฉาก ให้เราคลิกไปที่ตัวกราฟิกนะครับ เนี่ยให้มันขึ้นขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายบวกแล้วพิมพ์ หนึ่งจุดศูนย์ ลงไปครับ นี่คือหนึ่งวิ เห็นไหมครับนี่คือหนึ่งวิ นี่คือหนึ่งวิ เห็นไหมครับมันจะวิ่งเป็นหนึ่งวิตรงนี้ คราวนี้เราก็ mark จุดหนึ่งวิแล้วถูกไหมครับหนึ่งวิ เสร็จแล้วเราก็เลือกจุดนี่ครับเป็น add นะครับ เป็นตัว add เสร็จแล้วเราก็ลาก ลากมาวางตำแหน่งที่เราต้องการประมาณนี้ครับปึ๊บ เห็นไหมครับเวลามันจะขึ้นก็จะขึ้นแบบนี้ ก็คือหนึ่งวิจะถึงจุดเป้าหมายนะครับ ประมาณนี้ พอเรา อ่าสร้างให้มันวิ่งมาเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้มันวิ่งแบบตรงๆแบบว่า ทื่อๆครับ คือมันสร้างความหนืดนะครับความหนืด ความหนืดของการวิ่งสไลด์ได้นะครับเหมือน ที่ยูทูบเบอร์หรือว่ารายการทีวีชอบใช้กันนะครับ ให้เราคลิกมาที่ position นะครับแล้วก็กดลูกศรลงมานะครับ position นะครับแล้วก็กดลูกศรลงมาปุ๊บ มาดูตรงที่ตรงกราฟตรงนี้ครับไทม์ไลน์ของมันนะตรงกราฟมันก็จะมี เส้นเห็นไหมครับเส้นวิ่งก็คือมันจะวิ่งมาตรงๆเลยวุบ เห็นครับมันจะวิ่งแบบปุ๊บ ตรงๆเลย ให้เราเอาเมาส์เนี่ยคลิกไปที่จุด mark ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ แล้วก็มีจุดเห็นไหมเล็กๆนะครับ จุดตรงนี้นะครับแล้วก็ลากลงมา เวลาวิ่งมันก็จะ มันจะหนืดๆหน่อยครับ อ่ะคอยดูนะครับ สังเกตเห็นไหมมันจะแบบ มันก็จะแบบ เร็วแล้วก็หนืดวุบนะครับ เร็วแล้วก็แบบ เร็วแล้วก็วิ่งแบบชะลอชะลอครับ เหมือนแบบขับรถแล้วก็ค่อยๆเบรกนะครับ แต่ครั้นี้มันหนึ่งวิมันเลยดูเร็ว แล้วก็จะหนืดๆหน่อย เห็นไหมครับ นี่ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราอาจจะทำเป็นหลายๆภาพนะขึ้นมานะครับ ก็ให้เรา อ่า เป็นแชปศูนย์หนึ่งนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ เป็น เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เสร็จเราก็คลิกขวานะครับ Duplicate นะครับ เป็น เอส ศูนย์ สอง ก็ได้ ประมาณนี้ครับ แล้ว เอส ศูนย์ สอง แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีอื่น แบบนี้นะครับ คราวนี้ก็จะมี สองอันนะครับ คราวนี้ก็จะมีสองอันแล้ว จะมีสีเขียวกับ อ่า สีส้มนะครับ นะ มีสีเขียวสีส้ม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีขึ้น ศูนย์ สอง กับ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สังเกตว่า ศูนย์ หนึ่ง ก็จะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ ศูนย์ สอง ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ คราวนี้สังเกตดูว่า อ่า คลิกไปที่ตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่ง อ่า แล้วก็คลิกตำแหน่ง ศูนย์ สอง นะครับ ให้สังเกตตรงไทม์ไลน์ตรงนี้ครับ มันจะมีเส้นเห็นไหมครับ มีจุดของมันอยู่ นะ เห็นไหมครับ พอเราเลือก อ่า ศูนย์ สอง นะครับ มาตรงนี้ แล้วก็ พอเลือก position เนี่ย ก็จะมีเส้น curve นะครับ เส้น curve ของ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สีส้มนะครับ ที่เราทำไว้ คราวนี้ลองดูสังเกตดูว่ามันก็จะมี อ่า เดี๋ยวย่อนิดนึงเห็นไหมครับ จะมีรูปนาฬิกาทรายโผล่ขึ้นมาด้วยอันหนึ่งนะครับ อ่า ตำแหน่งตรงเนี้ยเราสามารถใช้ คีย์บอร์ดนะครับ ลูกศรคีย์บอร์ดนั้นเลื่อนได้เห็นไหมครับ ก็จะเห็นหนึ่ง เห็นไหมครับ เลื่อนมาทีละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งมาเรื่อยๆ สังเกตดูว่าภาพเนี่ยมันเต็มตั้งแต่ สิบหก สิบหก เสี้ยววินาทีเองนะครับ สิบหก ตรงนี้เอง ไม่ถึงถึง ไม่ถึงครึ่งวินาทีเลยนะครับ มันก็เต็มแล้ว เห็นไหมครับ เพราะว่ามันเร็วมาก เราอาจจะ สังเกตไม่ทันนะครับ พอครบสามสิบอ่าเขาเรียกว่าอะไร millisec เสี้ยววินาทีเนี่ยปุ๊บ มันก็จะเป็นหนึ่งวินาทีทันทีเห็นไหมครับ ก็ประมาณครึ่งวินะครับเต็มแล้ว มาครึ่งวิเต็ม ตอนนี้เราอาจจะให้ สีส้มเนี่ยมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็สีเขียวมาอีกครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ให้ สีส้มเนี่ยอยู่แค่ตรงนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็คุมนะครับ อันนี้เป็น keyframe แรกนะครับ อันนี้เป็น keyframe ที่มันเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคุมนะครับ แล้วก็เลื่อน keyframe แรกเนี่ยให้มันอยู่ที่ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ ตำแหน่งที่เราเอามาวางให้มันอยู่ครึ่งหน้าจอนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดู เห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนแบบนี้ ลองสังเกตดีๆนะครับว่าสีเขียวมันไม่ได้มาด้วยนะครับ ก็เป็นเพราะว่าสีเขียวมันอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาศูนย์สองนะขึ้นมาอยู่บนศูนย์หนึ่งนะครับ อ่า แค่นั้นแหละครับ มันก็จะมาแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมเวลาเลื่อนปุ๊บ พอครึ่งหนึ่งปุ๊บ สีเขียวก็จะมา เห็นไหมครับ ที่เราทำไทม์ไลน์ mark ไว้เมื่อกี้ครับ ครึ่งหนึ่ง พอครึ่งหนึ่งปุ๊บ สีเขียวก็ตามมา ครับ จบแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เนี่ยมันก็วิ่งแบบนี้แหละ ปุ๊บ เห็นไหมครับ เนียนๆเลย เสร็จแล้วเราก็ copy อีกนะครับ ดูขีดออกมา เป็นศูนย์สามนะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนเป็นสีดำ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกัน อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่า เอาสีดำนี่แหละไว้ข้างบนนี่แหละ ศูนย์สามไว้ข้างบน เสร็จแล้วกด Mark นะครับ Pick Shape นะครับ แล้วก็กด Invert พอเป็นสีดำมัน Invert ไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน
สามสีกำลังดีนะ ห้าเฟรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วเราเลื่อน keyframe มันมาไว้ที่ตำแหน่ง สิบห้า เฟรมนะ อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาที่แถบ Edit ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะ แล้วมาตรงคำว่า Mask with Shape ตรงนี้นะครับ ติ๊กไปเลยนะ ติ๊กถูกไปเลยนะ แล้วกด Invert ไปด้วยนะครับ อ่า
โอเค จากเทละก็ นี่แหละครับ เสร็จแล้วเราก็ เลื่อนนะครับ เลื่อน keyframe ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนจบนะครับ เนี่ยจนจบ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนออกมา แบบนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น สี สีอะไรสีส้มนะครับ วิ่งมาตั้งแต่จุด ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วสีเขียวก็มาปิดครับ ต่อมาสีดำก็มา ปิดทับอีกทีหนึ่งเพื่อเปลี่ยนฉากเป็นฉากหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือเราจะทำกี่สีก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เลือกเป็นมาอ่า invert นะกลับมาเราเอาออก เราลองเล่นดูนะครับ มันก็จะเป็นเนี้ย นะครับ แล้วก็เลือกมา กับ invert ซะ มันจะได้ วิ่งแล้วก็ปิด พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา ย่อให้มันเป็นหนึ่งวิพอนะครับ ที่เราทำไว้ นะครับ อ่า วิ่งแค่หนึ่งวิ เอาไว้เปลี่ยนฉากนะครับ อย่างนี้ คราวนี้เราไปที่ Assembly นะครับ เดี๋ยวลองเอา วี โอ มาใส่ เอา วี โอ ที่เรามีไว้นะครับ นี่ครับ เอามาต่อ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอามาครอบนิดนึง นี่ครับ ก็แบบนี้ครับ ไว้เลื่อนฉาก พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะจะเซฟเก็บไว้ใช้งานงานต่อไปนะครับ ให้เราเอาคลิกขวานะครับ ที่เราทำเรียบร้อยแล้ว แล้วเลือก Export as Motion Graphic Template นะครับ อาจจะเป็น อ่า ลองเซฟไปก่อน ที่หนึ่งครับ โอเค นะครับ มันก็จะ export ให้เรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัวกราฟิกนะครับ ตัวกราฟิกตรงนี้ พอไปที่กราฟิกเสร็จแล้วเนี่ย มาที่ Browse เห็นไหมครับ Browse ตรง Browse เนี่ยจะมี template ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ จะมี template ต่างๆ ที่ ที่โปรแกรมมันมีมาให้นะครับ เราอาจจะใช้ template ตามนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ คราวนี้เราตั้งชื่อว่า ที หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วกด search ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราเลื่อนหา เลื่อนหานะครับ ที หนึ่ง มันก็อยู่ข้างล่างนะครับ เราตั้งชื่ออย่างนี้มันอยู่ข้างล่าง หรือปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ sort ให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ เราก็เลือก อ่า recent ก็ได้นะครับ ก็คืออันที่ใช้ล่าสุดนะครับ พูดง่ายๆ ก็จะเห็น ที หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ที หนึ่ง มาวาง แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ แบบนี้ โอเคครับ ก็จบแล้วครับ วิธีการทำ Transition เองนะครับ